ถ้าตอนประชุมพรรคเพื่อไทยหลังการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สมาชิกพรรคเพื่อไทยปรบมือให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับในการเป็นหัวหน้าทีมเลือกตั้งเนี่ยนะครับผมคิดว่าที่พรรคประชาธิปัตย์ก็คงจะปรบมือให้คุณองอาจคล้ามไพบูลย์เช่นเดียวกันนะครับคุณองอาจคล้ามไพบูลย์นั้นเป็น หัวหน้าทีมการเลือกตั้งในกทมในครั้งนี้นะฮะถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะฮะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ว่าได้มีคนออกมาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากนะครับ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งหมดออกมาใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็คะแนนที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นได้เนี่ยนะครับ ก็น้อยกว่าคะแนนของการเลือกตั้งระดับชาตินะครับถ้าไปดูสัดส่วน ของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเพียงแค่ประมาณ 100,000 คะแนนเองคือออกมากันหมดนะฮะฐานเสียงนั้นออกมากันอย่างเต็มที่ ไม่ได้หายไปประมาณ 200,000 เหมือนกับกรณีของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้น คงจะต้องปรบมือให้คุณองอาจคล้ามไพบูลย์จริงๆนะครับ ถ้ามองในตัวแคนดิเดตของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรนั้นอาจจะถือว่าเป็นแคนดิเดตที่ไม่แข็งมาก นะฮะอาจจะมีจุดบกพร่องเยอะในส่วนของผลงานในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าสำหรับคุณองอาจนั้นก็สามารถทำให้ชัยชนะมาเป็นของปชป.ได้ เหตุผลที่ปชป.ชนะนะฮะ ที่มีการพูดกันในสังคมก็บอกกันว่า เป็นเพราะว่ามีการใช้วาทกรรมที่ทำให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนั้นกลัวนะกลัวคุณทักษิณกลัวเสื้อแดงกลัวเพื่อไทย กลัวกินรวบนะกลัวเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการบริหารกลัวพรรคเดียวได้ทั้งรัฐบาลกลางแล้วก็ได้ทั้ง รัฐบาลท้องถิ่นนะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นคำอธิบายหนึ่งนะฮะมันก็มีอีกคำอธิบายหนึ่งด้วยนะครับเป็นคำอธิบายของ ทางพรรคประชาธิปัตย์เองในมุมมองของเขาเนี่ย ทำไมเขาชนะนะฮะลองมาดู6ข้อนี้แล้วกันนะครับอาจจะทำความเข้าใจแล้วก็ ยอมรับในบางส่วนตรงนี้ได้ เหตุผลแรกก็คือชื่นชอบในนโยบายที่ประสบความสำเร็จในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาและงานที่ผู้สมัครนั้นจะทำในช่วง 4 ปีข้างหน้า อาจจะมีบางข้อที่ผมเห็นด้วยกับที่คุณองอาจคล้ามไพบูลย์ได้สรุปให้สื่อมวลชนได้ฟังเกี่ยวกับเหตุผลที่ประชาธิปัตย์ชนะแต่ว่าข้อที่1ไม่น่าจะใช่นะฮะ คนที่ไปเลือกหม่อมสุขุมพันธ์ในรอบนี้ที่ผ่านมานั้นเลือกโดยที่ไม่คำนึงถึงความจริงว่าผลงานในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานั้นมันก็ไม่ได้โดน สักเท่าไหร่ นะฮะส่วนข้ออื่นน่าจะ พอเป็นจริงนะฮะคนนั้นเลือกเพราะผู้สมัครมีความรู้ความสามารถที่เป็นประจักษ์นะฮะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ไม่โกงอันนี้ก็คงจะจริงนะฮะ วาทกรรมบอกว่า โตมาแล้วไม่โกงนะวาทกรรมว่าซื่อสัตย์สุจริตพรรคประชาธิปัตย์ในส่วนนี้ก็ยัง ขายได้อันนี้ก็ต้องปรบมือยอมรับให้เขา ไม่ได้หมายความว่าพรรคอื่นโกงแต่ว่าอย่างน้อยมีการสร้างภาพลักษณ์ให้สังคมนั้นเข้าใจ ว่าพรรคของตนเองนั้นไม่โกงแล้วเป็นภาพลักษณ์ที่คนดูแล้วแบบเชื่อ ก็ไม่รู้ทำไมแต่ว่าโอเคอันนี้เป็น selling point ในระดับหนึ่งที่ยังถือว่ายอมรับได้3คือว่าเป็นความเชื่อมั่นศรัทธา ที่พรรคนั้นยืนหยัดทำงานเพื่อกทมมาตลอด 67 ปีที่ผ่านมา คือคุณองอาจพยายามจะอธิบายว่าตกลงแล้วคนกรุงเทพนั้นยัง ไว้วางใจนะฮะยี่ห้อนี้อยู่ไว้วางใจพรรคปชป.อยู่ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น1,200,000 เสียงก็คงจะจริงนะครับเมื่อเป็นอย่างนั้น ไปดูข้อที่ 4 กันนะครับความรักและศรัทธาในหัวหน้า พรรคก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อย่างที่ผมได้เคยพูดก่อนรายการนะครับถ้าโหวตในรอบนี้คะแนนเสียงพรรคประชาธิปัตย์ได้น้อยมันก็จะเป็น คำปฏิเสธที่ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครให้ไปถึงคุณอภิสิทธิ์ ด้วยแต่คะแนนออกมาเยอะก็ถือว่าโชคดีสำหรับคุณอภิสิทธิ์ ไม่ยอมรับพฤติกรรมอำนาจนิยมของคนในรัฐบาลและพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ผมไม่แน่ใจว่านี่มันใช่หรือเปล่าเพราะว่า อดีตนายกรัฐมนตรีพลตำรวจทักษิณก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งผู้ว่ารอบที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าคนกรุงเทพไม่ยอมรับในตัวคุณทักษิณหรือ อำนาจเหนือรัฐบาลก็คงจะไม่ใช่ อาจจะกลัวว่าจะมีรัฐบาลของพรรคเดียวกันสำหรับท้องถิ่นแล้วก็ระดับชาติ อันนั้นอาจจะเป็นไปได้ ข้อที่6นะความนิยมในการทำงานของรัฐบาลนั้นลดลงทำให้คนกรุงเทพเลือกพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะ ไม่แน่อันนี้อาจจะจริงเพราะฉะนั้นถ้าสรุป 6 ข้อนี้นะผมเชื่อประมาณ4ใน6นะฮะเชื่อประมาณ4ใน6แล้วก็เป็นโอกาสในการที่จะ สร้างผลงาน ให้อย่างน้อยเป็น5ใน6ให้อย่างน้อยข้อแรกนั้นเป็นจริงก็คือให้คนนั้นมีความไว้วางใจว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะทำงานสำเร็จในช่วง4ปีข้างหน้า ความที่หัวหน้าพรรคคอยกดดันอยู่และความที่ พรรคประชาธิปัตย์คอยกดดันอยู่ผมคิดว่าการทำงานของหม่อมสุขุมพันธ์นั้นจะไม่มีความเป็นอิสระเหมือนกับ4ปีที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะฮะการกดดันจากพรรคพวกเดียวกันอาจจะทำให้การทำงานนั้นมีผลออกมาที่สามารถโฆษณาได้ว่าเป็นผลงานของผู้ว่ากทมเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือกดดันจากพรรคให้มีผลงานเพราะพรรคนั้นไม่มีโอกาสสร้างผลงานในด้านอื่นๆก็เลยต้องใช้ตำแหน่งผู้ว่าในการสร้างผลงานแรงกดดันนี้อาจจะเป็นแรงกดดันที่มีผลดีต่อประชาชนชาวกรุงเทพมหานครคือผู้ว่ากันก็ต้องสร้างผลงานออกมาแล้วก็ต้องมีการสื่อสารจากทีมการสื่อสารของพรรคประชาธิปัตย์เองที่จะช่วย นะฮะประชาสัมพันธ์ผลงานให้คนนั้นเข้าใจเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็มีปัญหาในการสื่อสารกับประชาชนนะฮะทั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพรรค ที่อาจจะไม่สามารถรีแบรนด์ตนเองได้แต่ว่าอย่างน้อยสร้างผลงานออกสู่สาธารณชน แข่งขันกับรัฐบาล นะฮะรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะฮะผลงานของรัฐบาลกลางนั้น ถามว่าในภาพรวมมันสำคัญกว่าผลงานของผู้ว่ากทมไหมก็คงจะสำคัญกว่าแต่ว่าการประชาสัมพันธ์ออกมาเนี่ยฝ่ายค้านสามารถช่วงชิงจังหวะ แล้วเอาชนะรัฐบาลกลางอย่างได้เลยถ้าเกิดประชาสัมพันธ์ได้เก่งพอนะผลงานของผู้ว่าอาจจะมีมากกว่านายกนะฮะในช่วง4ปีข้างหน้าก็ได้มันอยู่ที่วิธีการสื่อสารกับประชาชน ให้คนนั้นเข้าใจถึงผลงาน ต่างๆเหล่านั้น พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับตกลงแล้วคุณพงศพัฒน์ควรกลับไปเป็นตำรวจหรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เวลาลงไปเล่นการเมืองนะครับแบบที่ตนเองไม่ได้เป็นนักการเมืองนั้น ต้องระมัดระวังนะฮะอย่าให้การเมืองนั้นใช้ตนเองคืออย่าให้การเมืองทำให้ตนเองนั้นพังนะฮะหลายคนนั้นเล่นการเมืองนั้นบางที หมดทั้งหน้าตานะฮะหมดทั้งภาพลักษณ์ที่ดีหมดทั้งเงินทุนส่วนตัว นะหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ทำลาย นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคนบอกว่าต้องรับใช้บ้านเมืองเนี่ย ต้องคำนึงถึงตนเองไว้บ้างเพราะว่าถึงเวลาพอลงไปแล้วบางทีเนี่ยอยู่ไปนานๆเนี่ย คุณไม่ได้เหลือในศักยภาพที่จะรับใช้บ้านเมืองได้ต่อนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องบอกพลตำรวจพงศพัฒน์พงษ์เจริญว่าในทุกๆฝีก้าวหลังจากนี้เนี่ยอย่ามัวแต่ไปอกหัก นะฮะ กับการเมือง แล้วมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้ว่าจนถึงขั้นไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นนะตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ความอยู่รอดในระยะยาวเพื่อที่จะมีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนนั้นสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นในมุมมองของผมนั้นการที่คุณพงศพัฒน์ จะไปเป็นตำรวจต่อเป็นรองผบ.ตร.และในอนาคตอาจจะเป็นผบ.ตร.เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เสียหายนะจริงๆแล้วในประเทศอื่นเวลาลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยตำแหน่งเดิมเนี่ยไม่ต้องออกก็ได้นะครับกลับเข้าไปเป็นได้อยู่แล้ว เข้าใจในกรณีของไทยก็คงจะไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันแถมเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามารถช่วยชาวกรุงเทพมหานครได้ไหม ก็ช่วยได้นะครับไม่ใช่ช่วยไม่ได้นะครับบทบาทของคุณพงศพัฒน์ในการรับเรื่องร้องทุกข์ในการ ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ผมคิดว่าสามารถทำได้ต่อนะครับถึงแม้ว่าเป็นรองผบ.ตร.หนึ่งคือต้องไม่ไปอกหักกับมันมากสองคือ กลับมาสู่สายอาชีพเดิมที่ทำอยู่ในขณะที่ ยังเก็บความหวังที่จะมีบทบาททางการเมืองไว้ต่อไป นะฮะและใช้บทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีอยู่ในสายงานที่ถนัดในการช่วยเหลือประชาชน ในช่วงระยะนี้ ไปนะฮะ2 ปี 3 ปี 4 ปี ก็ว่ากันแต่ว่าไม่ใช่ลืมการเมืองไปนะฮะการเมืองนั้นเก็บไว้เป็นสิ่งที่สามารถค่อยๆทำได้แบบที่ไม่ถลุงทุนทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็ทำลายภาพลักษณ์ของตนเอง นะฮะในรอบที่ผ่านมาพลตำรวจพงศพัฒน์พงษ์เจริญได้คะแนนเสียงมากกว่า1 ล้าน นะเพราะฉะนั้นก็ควรจะ ช่วยรับใช้ประชาชนที่ไว้วางใจอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่ว่าในรูปแบบของการเมืองไทยนะฮะ และใน โครงสร้างของพรรคเพื่อไทยณเวลานี้ ถ้าเกิดคุณพงศพัฒน์จะอยู่ต่อในแบบที่มีประสิทธิภาพ นะฮะและมีโอกาสในการช่วยเหลือประชาชนมากกว่ายังไงผมคิดว่าหนีไม่พ้นตำแหน่งรองผบ.ตร.
การเข้าไปเป็นรัฐมนตรีมีความจำเป็นไหมก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับซึ่งอันนั้นก็อยู่ที่ดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรี แต่ว่าการเป็นรองผบ.ตร.วางตัวเองให้เป็นผบ.ตร.สามารถช่วยชาติได้ต่อไปคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เสียหายและบางทีมันจะช่วย ดาม หัวใจด้วยนะฮะไม่ให้อกหักจนเกินไปแล้วถึงเวลาจะได้เข้าใจภาพรวมว่า การเมืองมันก็แค่การเมืองเลือกตั้งก็แค่เลือกตั้งแพ้เลือกตั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ the end of the world.